สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวชมนะครับ วัดภูยะอู่ หรือวัดหลวงปู่อุทัยนะครับ เป็นวัดสายวิปัสสนานะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับที่อุดรธานีนะครับ เราเดินทางไปที่วัดก็ประมาณ 100 กิโลเศษๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่วัดนะครับ ลัดเลาะภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้ยานพาหนะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นก็ได้นะครับวัดจะอยู่ที่บนยอดภูเขานะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ นะครับ เรามาถึงในส่วนของวัดป่าภูย่าอู่นะครับ <laughs> ก็บรรยากาศของวัดก็อย่างว่านะครับ ก็คือ เงียบเย็นสบาย แล้วก็สงบ คนส่วนมากก็อย่างว่าครับจุดเด่นของที่นี่คือไม่ใช่เป็นวัดที่ท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ครับ คือสำหรับคนที่จะปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะครับ ก็อย่างว่าครับลองดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็คือ มีธรรมชาติ มีเสียงลม เสียงนก แล้วก็เสียงของผู้คนส่วนหนึ่งก็คือมันไม่วุ่นวายครับเอาง่ายๆถ้าณตอนนี้ถ้าเทียบกับวัดอื่นที่เป็นลักษณะวัดที่ท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ก็จะมีคนเยอะในช่วงปีใหม่ แต่ที่นี่คือคนจะขึ้นมาเรื่อยๆ จากที่ผมสังเกตก็คือรถจะขึ้นมาช่วงนี้ก็ประมาณแค่ 25 คัน เพื่อมาวิปัสสนา เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆของวัดนี้นะครับ ไปเดินขึ้นไปเลยครับ วัดป่าภูย่าอู่นะครับ ใครที่ชื่นชอบใครที่หลงเสน่ห์ในส่วนของการทำสมาธิไม่ว่าจะเป็นการทำบุญหรือการทำสมาธิต่างๆ อย่าลืมมาที่วัดภูย่าอู่นะครับตำบลบ้านอะไรบ้านนาหลวง ตำบลนาด้วง อำเภอบ้านผือ จังหวัด อุดรธานีนะครับ อย่าลืมแวะมา โอ้ป้ายก็บอกว่า โปรดอภัยอย่างนี้ครับเวลาเราเดินมาเรื่อย ธรรมชาติแสงสี สุดจริงๆถึงแม้ว่าเราจะ ถ่ายในส่วนของพื้นที่วัดไม่ได้ แต่ ตอนที่เราเดินขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นในส่วนของบันได ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีสิงสาราสัตว์อยู่แถวนี้นะครับ เยอะพวกกระลงกระรอก พวกมดพวก สัตว์เล็กๆน้อยๆที่เรามองไม่เห็น นกเราก็จะได้ยินเสียงนกครับ มีข้อห้ามของวัดอยู่นะครับ พอเรามาถึง เป็นส่วนของที่นั่งสมาธินะครับ ป้ายข้อความจะบอกว่าโปรดแต่งกายให้สุภาพ นะครับ ก็คือหนึ่งละ ไม่ควรใส่เสื้อผ้า เดี๋ยวผมลอง หันหน้ามาตรงป้ายดีๆนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังของ ผู้ที่มาวิปัสสนาหรือผู้ที่มาเที่ยวชมในส่วนของวัดแห่งนี้นะครับ อันนี้คือ ฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวผมก็จะเดิน รอบๆดูก่อนนะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไง เราก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอเดินขึ้นมาจุด ชมวิวหรือจุด ที่หนึ่งที่เราจำเป็นต้อง ขึ้นมาสักการะก็คือ ในส่วนของ องค์พระพุทธรูป ใหญ่เลย สวยงามมากครับ พอดี นั่งมองอยู่นี่เหมือนกับ ทาสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะ เข้าไปกราบนมัสการท่านนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆนะครับว่า ในส่วนของวัด สภาพแวดล้อมจะเป็นยังไง แต่โดยส่วนตัวแล้วนะณตอนนี้คือ เสียงจะเงียบมาก สิ่งที่เราได้ยินเสียงก็มีแค่ เสียงนก เสียงแบบ สัตว์ ตัวเล็กๆตัวน้อยๆครับที่ เดินผ่าน ในส่วนของพวกใบไม้ใบหญ้าที่อยู่ บริเวณโดยรอบนะครับ วัดร่มรื่นมากเลยนะครับตอนนี้ก็บ่าย โมงกว่าๆนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับ ผมก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบ ครับ ในส่วนของ ตรงที่ผม เดินไปก็จะเป็นป้ายในส่วนของวัดครับ คือ วัดจะเน้นในส่วนของโครงการ ที่เกี่ยวกับ วิปัสสนานั่งสมาธิ การบวชเพื่อทำสมาธิต่างๆนะครับ ก็เป็นลักษณะของ signature ของ ที่นี่โดยเฉพาะนะครับ พอเราเดินเข้ามามันก็จะ มีแผนที่ ในส่วนของ สถานที่ต่างๆนะครับให้เรา ดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเวลาเรา เข้ามาวัดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี ในส่วนของพวก ป้ายที่คอยเตือนสติเรา อย่างเช่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจิตหลุดพ้น ห้ามโกรธ แล้วก็ในส่วนของ สถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น แดนศิลป์แดนอะไรครับเพื่อ ให้คนที่มานั่งสมาธิให้ลดละกิเลส เมื่อเราเดินเข้ามาในวัดนะครับ ป้าย ที่เราจะได้เจอกันนะ ใครที่มานั่งสมาธิหรือ มานั่งวิปัสสนาตรงที่ วัดนี้ครับ ห้ามถ่ายรูปนะครับ ห้ามถ่ายในส่วนของสถานที่ ภายในวัดหรือกิจกรรมวัดต่างๆ โดย ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ในส่วนนี้ผมจะถ่ายแค่ ตัวผมก็พอนะครับ เพราะว่ามันอาจจะ ละเมิดลิขสิทธิ์หรือสิทธิ์ส่วนตัวของวัดนี้ แต่ผมบอก รีวิวให้แค่คร่าวๆว่า น่ามาดูชมครับ เพราะว่า อย่างแรกแหละที่ผมชอบก็คือ หนึ่งแหละครับ คือมันเย็นสบายดี สองละมันเงียบ สามละ มันมี ผู้คน หรือคนที่เป็น จำพวกเฉพาะเจาะจงเลยนะครับ ที่ เข้ามาวิปัสสนาเหมือนกับ คนที่ตั้งใจมาโดยเฉพาะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ วัดป่าภูหลวงนะครับ อยากให้มา นั่งสมาธิข้ามคืนในวัน ปีใหม่กันเยอะๆนะครับ ในส่วนนี้ ผมก็อาจจะ ทำได้แค่ ถ่ายรูปตัวเองมาแล้วก็ รูปบรรยากาศธรรมชาติ ของป่านะครับ ในส่วนนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวถ้า ไปที่วัดอื่นยังไงก็คอยติดตามคลิปผมอีกครั้งนะครับ ไปแล้วครับ